แกว่งแขนบ่ถืกไหล่สิหลุด ถ้าจะแกว่งจริง ๆ ให้แกว่งแบบนี้ ถ้าแกว่งไปทั่วทีปเดี๋ยวไหล่มันจะหลุดอ่ะวิธีการคือกางขาซ้ำหัวไหล่แวบท้องทำท่าเก่งเจ้าเฮ็ดเป็นบ่แวบท้องจักหน่อยเก่งเก่งตัวกี่แขนนี่เฮ็ดแข็งแข็งบ่แม่นแกว่งแต่และแต่และเข้าใจว่าเก่งตัวเสร็จแล้วกางแขนออก ไปข้างหน้าไม่ต้องเยอะประมาณนี้ ไปข้างหลังเยอะหน่อย ย้ายแต่และโพดเก่งเก่งเก่งแข็งแข็งนี่นี่ นี่เก่งแค่นี้ นี่ นี่ ไปข้างหน้าประมาณนึง หลังเยอะๆ หน้าประมาณนึงหลังเยอะๆ แขนตรงเหยียดซิเอา เก่งแขนตรงๆ ไปข้างหน้า หลัง หลัง หน้า หลัง หน้า หลัง จังสิไหม เออ ย้ายแต่แหละ ยังว่าย้ายเก่งเก่งเก่งตัวเก่ง เออ ตรง ฮึด เอาไหมนี่อึดอึด อึด อึดเฮ็ดแบบนี้แขนมันสิหลุด หัวไหล่เจ้าสิหลุดคันสิแกว่งให้ถืกเจ้าต้องเก่งตัวแล้วไปข้างหน้านิดเดียว ไปข้างหลังเยอะๆหนึ่งดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังสิ